ตอนรังเจ้าปัญหา ฉันชอบจุกแครอทน่ะ ส่วนกระต่ายชอบกินที่เหลือ เราต่างกันแต่ก็เข้ากันได้อย่างลงตัวและวันนี้พี่น้องห่านกิบเบิลจะเรียนรู้เรื่องนี้
ฮะ
ใครทำอ่ะ
ฉันชอบเล่นน้ำนะ
ใช่ตอนตื่นแล้วอะนะไปดูกันเถอะ
เดอสวยมากนะปิด
สวยจริงด้วย
น้ำกระเด็นถึงรังเราเลย
แต่ฉันอยากเห็นฮิปโปโดดน้ำกันนะเปล่าวะ
ใช่เต็มที่เลยทันเดอร์
ฮิปโปโดดน้ำแล้วจ้า
เปียกชุ่มยันหนวดโดดแรงจริงๆ
โอ้โอ
รังเรา
มัน พังแล้ว
น้ำซัดพังไม่เหลือเลย
นี่มันแย่สุดๆเลยแย่มาก
เลวร้ายมากเลย
ฉันขอโทษมันเป็นอุบัติเหตุนะ
เรารู้ทันเดอร์
รังมันก็พังกันได้
อย่างลมพัดแรงๆอะ
ไม่เป็นไรหรอก
แต่ฉันว่าเป็นนะ จะซ่อมให้ได้บ้าง
ฉันว่าไม่นะแต่เราไม่มีที่นอนนะสิ
ไม่ต้องห่วงเราจะช่วยกันหาทาง
ใช่แล้วจะโดดดึงคิดกันนะ ปัญหาก็คือถ้าไม่มีรังสาวๆจะนอนที่ไหน
ถ้าให้มานอนที่โพรงของฉันล่ะ
เอา
ขอบใจนะเฮเซลแต่เราปีนต้นไม้ไม่ได้
หรือมานอนในโพรงกระต่ายของฉัน
ที่พื้นเหรอมีหนอนด้วยนะ
รังของเราไม่มีหนอนนะ
แล้วถ้าได้รังใหม่เลยล่ะ
ฉันชอบรังเก่า
ของใหม่มันไม่เหมือนเดิม
ใช่อาจดีกว่าเดิมไง
ดีกว่ายังไงอะ
ตามที่เธออยากได้เลยสิ่งสำคัญที่สุดในรังคืออะไร
ก็อย่างแรกคือต้องนุ่ม
อยู่สูงรับแสงแดด
ต้องสวย
แล้วก็ต้องแข็งแรงด้วยโดนน้ำจะได้ไม่พัง
แต่ก็ต้องนุ่ม
และก็สวย
อ๋อรังเดียวจะทำได้หมดเลยงั้นเหรอฮะ
แล้วถ้าเราสร้างรังแยกกันล่ะตามแบบที่ต้องการ
ยอดไปเลยความคิดแจ่มสุด
ๆแล้วเราจะทำเสร็จก่อนค่ำเหรอ
ทันเราก็แบ่งทีมกันสิหนึ่งสาวกิบเบิลกับเพื่อนอีกหนึ่งไง
เยี่ยมไปเลยโอเคเฮเซลเธอคู่เพร์ลเจ้าหนูนายช่วยคอรัลแอมเบอร์เธอทีมเดียวกับทันเดอร์เจดเธอได้ฉันเป็นลูกมือ เอาล่ะทีมลงมือกันได้เลย
เย้
เย้ ดึง ดึง
แล้วเธออยากได้รังอยู่ใกล้น้ำหรือว่าอยู่ไกลจากน้ำล่ะโอ้หรือรังแบบลอยน้ำดี
ฉันแค่อยากได้รังนุ่มๆ
แต่เธอก็ต้องมีที่เก็บถั่วมีที่แปรงขน
แต่ฉันไม่มีถั่วหรือขนแค่อยากให้รังนุ่มๆ
รู้แล้วทำจากเปลือกไม้ยังไงล่ะ
เฮเซลเธอไม่ฟังฉันเลย
อ่ะโทษทีฉันชอบจดรายชื่อน่ะ
<laughs> ฉันรู้แต่รายชื่อนี้น่ะ คือรายชื่อของนุ่มๆมาทำรัง
ไม่บอกแต่แรกล่ะใช้ยามอสใช้ขนนกหรือ
เฟิร์นกับดอกรักอะไรอีก
ธูปฤาษีกับขนสัตว์ก็ดีนะ
ฉันเห็นจุดที่แดดส่องถึงน่าจะทำรังแล้วล่ะ มาเร็ว นี่ไง
ฮ่าแดดดีจริงๆ
ใช่ แต่ว่าตรงนั้นสูงกว่าเยอะเลย มาเถอะ
จริงด้วย ตรงนี้สูงกว่าเยอะ
เอ้าแต่ว่าตรงนั้นมันสว่างกว่านี่นา เดี๋ยวนะ นี่มันที่แรกที่เรามาถึงนี่
คอรัลหยุดเธอต้องเลือกสักที่หนึ่งนะ
แต่ไม่ใช่ที่ไหนก็ได้นะมันจะต้องลงตัวที่สุด
โอเคแต่แทนที่จะหาที่สูงและแดดส่องเราเลือกที่ต่ำแดดส่องถึงแต่ว่าทำให้สูงขึ้นได้นะแบบนี้
สมบูรณ์แบบ หนูนายเป็นหนูที่ฉลาดที่สุดเลย <laughs> เราจะรู้ได้ไงว่าหลังนี้จะไม่โดนน้ำซัดละกระต่าย
ง่ายมากฉันคิดค้นเครื่องเป่าน้ำกระเซ็นเพื่อเป่าน้ำให้ไปไกลๆไง
ว้าวเฮ้ย <laughs> แน่ใจนะว่าไม่ใช่เครื่องเป่าห่าน
ฉันคิดอะไรได้แล้ว เราต้องใช้ คือเครื่องยึดรังไม่ให้ปลิวอะฮะลองสิ
มัน ไม่ค่อยสบายสักเท่าไหร่
ใช่แต่รังก็ไม่ปลิวนะ <laughs>
ให้มันขยับก็ดีฉันจะได้ยกหนีเวลาน้ำซัด มันหนักเกินไป นายน่าจะประดิษฐ์อะไรที่ทำให้ฉันย้ายรังง่ายๆหน่อยนะ
ใช่บางอย่างเช่น เครื่องย้ายรังของกระต่าย ขึ้นมาเลย
ความคิดนายสุดยอดไปเลยกระต่าย
ของสวยงามของสวยงามสำหรับรังแอมเบอร์โอ้ นี่ไง
นั่นมันกบ
แต่จุดบนตัวของมันสวยนะ แถมร้องอบอบด้วย
สวยจริงๆด้วยแต่ถ้าฉันนอนหนุนเจ้ากบมันก็กระโดดจนฉันตกรังนะสิ
โอเค งั้นเจ้านี่ล่ะ
หินเหรอ
ใช่ มันวิบวับสวยมากเลย
อ๋อนายหาของสวยๆเก่งนะแต่ฉันนอนหนุนหินไม่ได้รังฉันต้องสวยและก็สบาย
สบายเหรอทั้งสวยทั้งสบายเหรอเดี๋ยวจัดให้
ใบไม้นุ่มนิ่มเหมาะเจาะเลยขอบคุณนะทันเดอร์
ยินดีจ้าไปลองกันเถอะ
ไงนุ่มนิ่มพอหรือยังอะ
คิดว่านะแต่ขอลองนอนดูดีกว่า ฮ่า
เป็นไงบ้าง
ทั้งสว่างและสูงดีเหมาะเลย <laughs> สนุกมากเลยล่ะกระต่ายแต่ฉันขอลองนอนดูได้ไหมนะ
โอ้โหได้
โอ้สวยจุง
แถมสบายด้วยไฮ้ฉันต้องฝันดีสุดๆแน่เลยอะ
เจดชอบรังใหม่มากเลย
เพร์ลก็เหมือนกันน่ะดีนะที่ฉันฟังสิ่งที่เธอต้องการ
ฉันช่วยแอมเบอร์สร้างรังสวยๆด้วยทั้งสวยทั้งสบาย
คอรัลก็ชอบรังของเธอนะ เราทำได้เยี่ยมสาวๆกิบเบิลได้รังตามต้องการจริงๆ
หลับฝันดีนะแอมเบอร์ แอมเบอร์ เจด คอรัล โธ
หลับฝันดีนะเพิร์ล ฉันว่า อ๋อใช่ ฝันดีนะคอร์ล แอมเบอร์ เพิร์ล โอ้ลืมไป
หลับฝันดีนะเพิร์ล หวัดดีฉันบอกว่าฝัน อ๋อ
แก้ปัญหาให้สาวๆเสร็จแล้วทำอะไรกันดี
ดูและโดดน้ำไง
เย้ เย้กอดเลยกอดกัน
ดังฉันมีทุกอย่างที่ต้องการยกเว้นอย่างเดียว
เธอ
แยกกันอยู่ไม่ได้ผลพวกเธอคิดถึงกันและกันมากเลย
แล้วจะทำยังไงไม่ให้สาวๆคิดถึงกันล่ะ
เราทำตุ๊กตาพี่น้องให้กอดดีไหมล่ะฮะ
แบบนั้นจะเหมือนตัวจริงได้ไง
งั้นก็ไปนอนรวมกันสักรังดิ
อึดอัดแย่ อัดเหรอ ถ้าเอารังของพวกเรามาอัดรวมกันล่ะ
ให้เป็นรังครอบครัวใหญ่เลย
อุ๊ยตายกระรอกกรีดความคิดแจ่มสุดๆ
แล้วถ้าโดนน้ำซัดอ่ะ
ไม่มีปัญหาก็ใช้เครื่องย้ายรังกระเถิบรังหนีไงล่ะมาเถอะพวกไปรวมร่างรังกัน
โอเคสาวๆ พร้อมนะ และ
ดูนี่สิ
หมดปัญหาแล้ว
เยี่ยมมาก
ตันตัน
ฉันชอบจังมันนุ่มมาก
และสวยด้วย
แถมสูงและแดดส่องแล้วก็ย้ายได้ง่ายแต่ที่เยี่ยมที่สุดคือ เราได้อยู่ด้วยกันหมด เย้
เพราะแบบนี้สาวๆก็เลยได้รังที่ดีที่สุดทั้งนุ่มสูงสว่างสวยงามและปลอดภัยจากน้ำและในรังก็มีสิ่งที่สำคัญที่สุดอยู่ คือกันและกัน
เฮ้ยดูฉันโดดน้ำนะฮ่าฮ่าเออเยอะเยอะ
โอเคเอาเลย
ดึง
กระโดดน้ำแล้วจ้า